สวัสดีค่ะ Welcome to another episode of Mommy Undefined นะคะ วันนี้เมย์จะมาพูดถึงการเลี้ยงลูกมากกว่าหนึ่งคนนั่นเองค่ะ จะตัดสินใจยังไง แล้วพอตัดสินใจว่าจะมีลูกมากกว่าคนหนึ่งแล้ว มีวิธีการเลี้ยงยังไงบ้าง วันนี้ไปดูกันเลยค่ะ อย่างแรกเลยคือว่าตัดสินใจยังไงดีนะว่าจะมีลูกหนึ่งคน หรือว่ามีลูกมากกว่าหนึ่งคน เอาจริงๆเนี่ยความคิดเมย์ก็คือระหว่างจากเริ่มจากว่ามีลูกดีไหมเลยก็ได้ หรือว่าถ้าตัดสินใจแล้วว่าเอออยากมีลูกอะไรอย่างงี้ใช่ไหม จะมีหนึ่งคนหรือจะมีมากกว่าหนึ่งคนดี เพราะว่าถ้ามากกว่าหนึ่งคนแล้วอ่ะ จะสอง สาม สี่ ห้าเนี่ยความยากมันจะ เอ่อเพิ่มขึ้น แต่ว่ามันจะเพิ่มขึ้นแบบ ไม่ไม่แตกต่างกันมากเท่าแบบจากหนึ่งคนไปสองคนเนี่ยความแตกต่างจะเยอะมากเลย และแม่เมย์ลองนะ คือจากประสบการณ์ตัวเอง แล้วก็จากประสบการณ์ที่คุยกับเพื่อนๆที่เป็นแม่ด้วยกันเนี่ย ระหว่างหนึ่งคนไปสองคนเนี่ย ความปรับตัวอะไรเงี้ยต้องเยอะมาก พอจากคนที่สองไปคนที่สามแล้วก็จะเริ่มน้อยลงเรื่อยๆ อาจจะแบบเราอาจจะเซียนขึ้นด้วยมั้งหรืออะไรอย่างนี้ แต่ว่าความแตกต่างเนี่ยจากหนึ่งคนกับสองคนอ่ะจะถือได้ว่าเยอะที่สุดเลยค่ะ เพราะฉะนั้นอ่ะตอนช่วงเมย์ตัดสินใจยังไง อย่างแรกก็คืออยากไหม อันนั้นน่ะสำคัญที่สุดเลย คือเมย์เชื่อว่าถ้าคนเป็นแม่เนี่ยอยากมีลูกมากกว่าหนึ่งคน มันโอกาสสำเร็จมันก็จะสูงขึ้น โอกาสเลี้ยงได้ดีก็จะสูงขึ้นนะคะ อันนี้คือเมย์จะวางแผนเลยว่าเราอยากมีลูกมากกว่าหนึ่งคน แล้วความคิดของคนที่เป็นแม่สำคัญที่สุด เพราะอะไร เพราะว่าเราเลี้ยงเป็นหลักถูกไหม ถ้าคุณพ่อเลี้ยงเป็นหลักอ่ะก็ถามคุณพ่อก็ได้ แต่เอาจริงๆอ่ะคนเป็นแม่ทั้งอุ้มท้อง ทั้งต้องตั้งท้องอีกรอบ ทั้งต้องเลี้ยงลูก เพราะถึงยังไงก็ตามอ่ะ คนเป็นแม่สุดท้ายแล้วก็คือต้องเลี้ยงมากที่สุด โดยเฉพาะหนึ่งปีแรกเนี่ย ต้องเลี้ยงเยอะมากใช่ไหม ทั้งให้นม ทั้งดูแล ทั้งอุ้มท้องมาอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นอ่ะ ความคิดของคุณแม่เนี่ยสำคัญที่สุดนะคะ ว่าอยากมีลูกกี่คน แล้วอยากมีลูกมากกว่าหนึ่งคนไหม สมมติอย่างเงี้ย คือเราสามารถถามความคิดเห็นคนอื่นได้ ถามคุณพ่อได้ วางแผนกันครอบครัวด้วยกันใช่ไหม แต่ว่าเอาจริงๆอ่ะ สุดท้ายแล้วอ่ะ ความคิดคนเป็นแม่สำคัญที่สุด ขอให้คุณแม่เนี่ยเชื่อในความคิดตัวเอง แล้วก็ให้น้ำหนักมากที่สุดนะคะ เพราะสุดท้ายคนที่ต้องเลี้ยงก็คือคุณแม่นั่นแหละค่ะ อย่างที่สองที่ดูก็คือเวลา เรามีเวลาพอไหม เพราะว่าคิดง่ายๆเลยเวลามี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงใช่ไหม จริงๆมีน้อยกว่านั้น เพราะเราทั้งนอนทั้งอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ แล้วก็เอามาหารเลยค่ะ หารง่ายๆเลยใช่ไหม มีลูกคนนึงก็ให้เวลา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม มีลูกสองคนเหลือ ห้าสิบ เอง เห็นไหม อันนั้นคือความแตกต่างอ่ะ เยอะมากเลย คือลดลงมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยเนาะ พอมีสามคนก็คนละ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ สมมติอย่างเงี้ย มีสี่คนก็คนละ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเวลาทั้งหมดที่คุณแม่จะมี อันนี้คือคิดง่ายๆเลยเนาะ เพราะฉะนั้นน่ะ ถ้ารับไหวก็คือไหว แต่ถ้ารู้สึกว่า เฮ้ย เวลาเนี่ยน้อยลงเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วแทนที่จะให้เวลาลูกแต่ละคน เพราะว่าถึงจะมีลูกเยอะขึ้น ถึงเขาจะเล่นด้วยกันได้ ถึงเราจะสามารถดูแลเขาได้ทีนึงแบบ อ่ะ สมมติมีลูกสี่คน เอาจับมารวมกันแล้วดูเล่นด้วยกันครั้งเดียวได้ใช่ แต่ว่าสุดท้ายแล้วเด็กๆอ่ะก็อยากมีเวลาส่วนตัวกับคุณพ่อคุณแม่ของเขาด้วย เพราะฉะนั้นนะยิ่งมีลูกหลายคนนะต้องคิดไว้เลยว่าจะต้องมีการแบ่งเวลาสมมติเราออกไปกับลูกคนแรก เพียวๆเดียวๆเลยต้องมีค่ะ เพราะว่าเขาจะถามเลย อันนี้เมย์ก็โดนมาละ แม่วินอยากมีเวลากับแม่เดียวๆจังเลย แม่ซันอยากมีเวลาไปกับแม่โดยที่ไม่ต้องมีพี่น้องอะไปด้วยมีได้มั้งไหม เพราะว่าเขาอยากให้เราโฟกัสกับเขาคนเดียวค่ะ เพราะฉะนั้นถึงจะมีเวลาที่เล่นด้วยกันได้ทุกคนเล่นได้ด้วยกันได้ดีก็เหอะ สุดท้ายคุณพ่อคุณแม่ก็ต้องแบ่งเวลาเป็นของคนๆไปค่ะ เราจะได้สามารถโฟกัสได้แล้วก็สามารถให้ทำให้เขารู้สึกว่าเขาก็ยังได้รับความใส่ใจ ได้รับความรักเหมือนเดิมจากพ่อแม่ถึงแม้จะมีพี่น้องก็ตาม อันเนี้ยสำคัญ อย่างที่สามที่ต้องคิดก็คือเงิน ใช่ เงินเนี่ยสำคัญมาก เพราะว่าพ่อแม่ความอยากเรา เราอยากเลี้ยงลูกให้ได้ดีที่สุดอยู่ละ แต่เงินเนี่ยบางทีมันกำหนดไม่ได้เนาะ คือบางทีเจอสถานการณ์อะไรเนี่ย ทั้งการเรียน ค่านม ค่าน้ำ ค่าเสื้อผ้า สุดท้ายแล้วอะที่วางแผนไว้อะยังไงก็ต้องมีเผื่อค่ะ แล้วไม่มีพ่อแม่คนไหนชอบหรอกที่แบบอยากให้ลูกได้เท่านี้ แต่ว่าสุดท้ายแล้วเพราะเงินก็ต้องให้น้อยกว่านั้น อย่างเงี้ย ก็คือเพราะฉะนั้นแล้วอะถ้าจะวางแผนมีลูกกี่คนอะอันนั้นคือคูณไปง่ายๆเลยถูกปะมีหนึ่งคนก็คือคูณหนึ่ง มีสองคนก็คือคูณสอง คิดง่ายเลย ออกไปกินข้าวข้างนอก หรือว่าซื้อซื้อกับข้าวมาทำก็เหอะนะ สุดท้ายก็คูณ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 กลายเป็นว่าเยอะเลย พอมีลูกสามคนสมมติใช่ไหม เคยเคยคิดไหมสมมติเวลาออกไปกินข้าวข้างนอกใช่ไหม ถ้าไปกินตอนเราไปโสดคนนี้เนี่ยนะ อ่ะไปกิน สมมติอยู่เมืองนอกเนี่ยสิบดอลก็พอละนะ ไปกินข้าวข้างนอก จานละห้าสิบบาท พอละ หรือไม่บางทีเนี่ยแม่อยู่คนเดียวอะกินอะไรก็ได้ข้างทางถูกไหม แต่พอมีลูกสดข้างทางก็กินไม่ได้แล้วไม่อยากให้ลูกกินแบบนี้เนาะ อยากพาลูกไปกินดีๆ แบบสะอาดหน่อยอะไรหน่อยของดีหน่อยอย่างเงี้ย เข้าใจอารมณ์นะ อ่ะสุดท้ายก็คูณไปละหนึ่งแค่ต่อหัวก็แพงขึ้นละ เพราะเราอยากให้ลูกได้กินของดีๆ สองพอมีหลายหัวเนี่ย คูณเข้าไปเลยค่ะ ยังไงก็แพง คือออกไปกินนอกบ้านทีนะ คิดแล้วคิดอีก เพราะว่าถึงมันร้านข้าวถูกๆก็เหอะ คูณสามยังไงก็แพง คูณสี่ยังไงก็แพง อย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นแล้วอะยังไงอะแพงขึ้นแน่นอน แล้วเด็กๆมีแบบขนมนมน้ำ แล้วด้วยความเป็นพ่อแม่เนาะ ลูกขอถ้าให้ได้ให้แน่นอนอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นก่อนที่จะมีลูกเนี่ย คิดเรื่องเงินไว้เยอะๆค่ะ จำเป็นมากๆ ทั้งการศึกษาเอ่ยอะไรเอง ยิ่งที่ไทยเนี่ยต้องจ่ายเองด้วยถูกไหม ก็ต้องยิ่งบวกเข้าไปอีกอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นอันนั้นก็สำคัญ แต่อย่างที่บอกคือมีสามอย่างที่คิดก็คือหนึ่งความอยากของแม่ค่ะ ว่าแม่คิดว่าจะเลี้ยงได้ไหม ตัดสินใจไปก่อนเลย เพราะว่าถ้าคนเป็นแม่ไม่ไหว ยังไงก็โอกาสที่จะทำออกมาให้ดีได้เนี่ย ยากมากถึงจะมีคนช่วยก็ตามนะ อย่างที่สองเวลา อย่างที่สามเงินนั่นเองค่ะ และนั้นคือ สาม สิ่งที่เมย์คิดไว้ก่อนเลยว่า ก่อนที่จะตัดสินใจว่าจะมีลูกแล้วมีลูกกี่คนดีค่ะ แล้ว episode หน้ามาเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ